<coughs> มองมองแล้วตอบเลยอ่ะอย่างมากก็วาดรูปหน่อยนึงใช่ป่ะอ่ะเอากระดาษขาวมาจะได้ไม่ ไม่ปวดหัวนะฮะ ห้าสิบสาม รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ข้อใดเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับผมเราเข้าใจคำว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วไหมช่วยบอกครูก่อน สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือ อือหือ ด้านเท่า สองด้านถูกปะ อ่านี่คือ keyword สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่าอยู่สองด้าน นะครับอืม ทีนี้ ข้อใดล่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อืม ถ้ามองมองเฉยๆจะออกไหม จะหาเจอไหม ไม่เจองั้นควรต้องวาดรูปเนาะ เห็นไหม อ่ะวาดรูปสักหน่อยมา แต่ก่อนวาดรูปเนี่ยให้เราเดาสิ ด้วยด้วย keyword เมื่อกี้ว่าด้านสองด้านยาวเท่ากันเราคิดว่าข้อไหนน่าจะถูกแล้วเดี๋ยวเราจะได้วาด ข้อนั้นเลยถ้ามันถูกก็จะได้ชีวิตดีจบ เราว่าน่าจะเป็นข้อหนึ่งเนาะอ่ะมาลองดูสองหนึ่งอ่ะช่วยกันหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งอยู่นี่สองหนึ่งอยู่นี่แล้วไงต่อ สองหก สองแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่นี่สองหก เอ่อลบสองสี่ ลบหนึ่งลบสองแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่อยู่นี่ จั่วไหมเนี่ย เออเหมือนด้านเท่าแต่ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยถือว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วไหม จริงเหรอ สามเหลี่ยมด้านเท่าไม่ใช่สามเหลี่ยมหน้าจั่วเหรอ แน่ใจ <laughs> โอเค อ่าติดไว้ตรงนี้ก่อนนะอันเนี้ย น่าจะผิดแต่ไม่เป็นไรเราดูข้ออื่นไปก่อนนะโอเคไหม อ่าเอาข้อไหนอีกที่คิดว่าน่าจะใช่ ข้อสี่นะฮะสองแปดมานับไปหนึ่งสอง จะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดอยู่แถวๆเนี้ยสองแปด แล้วก็ลบสามลบสี่นับไป ลบหนึ่งลบสองลบสาม ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบสามลบสี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลบหนึ่งสอง ลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองอยู่นี่อุ้ย เหมือนจะเป็นเส้นตรงเดียวกันอะไม่ใช่สามเหลี่ยม เห็นไหม ข้อสี่ก็ไม่ถูก อืมข้อสี่ไม่ถูก อ่าลองข้อสองมา ลบสี่ลบหนึ่งลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่แล้วก็ลบหนึ่งอยู่นี่ ลบสี่ลบหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งอยู่นี่สามหนึ่ง สามลบสาม หนึ่งสองสามแล้วก็ลบหนึ่งลบสองลบสาม โอ้ เป็นไปได้ใช่ป่ะ ดูแล้วเป็นไปได้ เอาละ อืม ลองลากเส้นต่อจุดเนาะ แล้วเรามาหาพิกัดกันดีกว่ามา อันนี้เราเลือกข้อไหนนะ ข้อสองใช่ป่ะ นี่คือลบสี่ ลบหนึ่ง อันนี้คือสามหนึ่ง แล้วก็อันนี้ลบสามลบสาม สามลบสาม เอาแหละตรงด้านฐานยาวเท่าไหร่ครับ สี่หน่วย จริงๆจุดนี้เดี๋ยวครูมาทำเป็นรูปใหญ่ไปเลย จะได้ดูง่ายๆด้านฐานยาวสี่หน่วย แล้วตรงนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ปุ๊บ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  ยาวเจ็ดหน่วย เอ่อโอเคยาวเจ็ดหน่วย ยาวเจ็ดหน่วย นะฮะ ทีนี้การที่มันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วได้อ่ะ อืม จริงๆครูวาดรูปเบี้ยวเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะ ครูวาดรูปเบี้ยวนะ นี่คือหนึ่งถูกป่ะ หนึ่งมันคือข้างบนตรงนี้ตึ๊ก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  อย่างนี้ถูกไหมหนึ่งมันคือตรงนี้ มันจะต้องแบ่งครึ่งฐานถูกป่ะ ซึ่งข้างบนเนี่ยเป็นสองหน่วยถูกแล้ว แล้วก็ข้างล่างก็เป็นสองหน่วยถูกแล้ว เนาะ พอมันแบ่งครึ่งฐานแล้วก็ข้างหน้านี้ก็เป็นอย่างนี้โอเคงั้นข้อนี้ถือว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแง่ๆเลยใช่ป่ะ ถูกต้องอตอบข้อนี้นะครับ อืม ไหนๆเขียนแล้วทำสกรีนช็อตไว้หน่อยหนึ่ง ชึบนี่คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ อ่าไปต่อ อ๋อเมื่อกี้เราติดติดว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่หน้าจั่วไหมใช่ไหม อ่าอ่ามันคือข้อไหนนะที่เราคิดว่าน่าจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าข้อหนึ่งใช่ป่ะ อ่าเดี๋ยวครูลองวาดรูปนะ แบบวาดละเอียดแบบเมื่อกี้เนาะ x แล้วก็ y นะครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง นี่คือสอง หนึ่ง สอง หก สองแล้วก็หนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือสอง หก แล้วก็ลบสอง สี่ ลบหนึ่งลบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบสอง สี่ อย่างนี้เนาะ เอากระดาษขาวขึ้นมา เออ <laughs> อ่ะรูปเป็นสภาพนี้ เราก็ลากเส้นต่อจุดแบบเมื่อกี้เลยเนาะ ปึ๊บ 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 เงา ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ห่างกันเท่าไหร่ครับ ห้าหน่วย ถูกป่ะ หกลบหนึ่งเหลือห้าอ่า ตรงนี้เท่าไหร่ครับ ความสูงของสามเหลี่ยม สี่หน่วยเนาะ สี่หน่วย เพราะว่ามันข้างซ้ายสองข้างขวาก็สองก็เป็นสี่หน่วย ตรงนี้แบ่งครึ่งฐานไหมลองดูซิ ข้างบนเป็นสองไหมเป็น ข้างล่างเป็นสองไหม ไม่เหรอ เออเนาะข้างล่างไม่ได้เป็นสองข้างล่างเป็นอะไร ข้างล่างเป็นสาม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สามเหลี่ยมด้านเท่าด้วยซ้ำไปถูกป่ะ เออ แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วยเพราะว่ามันไม่ได้แบ่งครึ่งฐาน โอเคไหม ชัดไหม นะนะบังเอิญว่ารูปนี้มันดูคล้ายแต่ว่ามันไม่ใช่เพราะว่ามันห่างกันแค่หน่วยเดียวนะครับ โอเคอันนี้ครูจะเขียนว่า ไม่ ไม่เป็น หน้าจั่ว นะครับ แล้วส่งให้ทำสกรีนช็อตให้ โอเคไหม เวลาที่เราทำโจทย์พวกนี้ให้เราทำในลักษณะนี้แหละครับ คือค่อยๆดูไป เนาะเดาไปดูไปแล้วพอเราค่อนข้างมั่นใจเราเขียนละเอียดออกมา เขียนให้เป็นละเอียดออกมา